ออกห้างล้านหกมือสองเหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ได้รถไมล์น้อยสีขาวแล้วยังไม่พอนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ กับคันนี้เลย Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะ แล้วต้องบอกเลยว่าเขามีออปชั่นบางออปชั่นที่ผมว่ามันเหนือกว่า Fortuner เยอะเลยอ่ะ ด้านหน้าดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้มาเลยนะ แล้วก็มี Daytime Running Light ให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน ดูล้อแม็กเขาโอ้โห เขาไม่งกนะของเขาให้เนี่ยนี่ขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ Ford ให้มาเป็นปัดเงาตัดด้วยสีเทา แล้วก็ด้านข้างนะครับ มีบันไดข้างมาให้นะครับ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เนาะ รถก็ดูดุดูเท่ดีนะสำหรับตัว Ford Everest เนี่ย ความสวยของรุ่นนี้อยู่ที่ด้านท้ายแล้วก็ออปชั่นเด็ดๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไฟท้ายมาดีไซน์ ลักษณะแบบนี้ Ford Everest คำนี้เต็มๆ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ Titanium Plus ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ผมโคตรชอบเลยนะ คือตัว Kick Sensor นี่ปึก ใช้ง่ายมากเลยนะ ถ้าจะออปชันนี้ใน Fortuner ถ้าจะมีเนี่ย จะต้องเป็นตัว จี อาร์ Sport นะ ออกห้างเกือบ สอง ล้าน แต่คันนี้ได้มาเลยนะ Kick Sensor เวลาจะปิดก็เตะเช่นเดียวกันปึ๊บ รถปิดแล้ว แล้วมันใช้ง่ายนะ วันนั้นเราลอง Fortuner กันดูเนาะเตะกว่าจะหาเจอนะครับ แต่คันนี้ไม่ต้องเลยแค่ปุ๊บแค่นี้ ขึ้นทันที และด้านท้ายยังมีอีกหนึ่งออปชันนะ ผมโคตรชอบเลยนะ ดูนี่ครับ เผลอๆมองไม่ออกนะว่ามีเบาะแถวที่ สาม ซ่อนอยู่เห็นป่ะ เวลาพับเนี่ยมันพับเรียบแบบนี้ไปเลย แล้วเวลาจะเอาขึ้น โอ้โห ที่เด็ดมาก เป็นไฟฟ้าดูนี่ กดครั้งเดียว ขึ้นปื๊ดแบบเนี้ยนี่ดูดิ พอเทียบกับคู่แข่งอย่าง Fortuner อ่ะโห ออปชั่นก็ให้ล้นไปเลย ใครที่เล่น พี พี วี อยู่คิดว่าออปชั่นแบบเนี้ยน่าไปใส่ Fortuner ไหมภายในเนี่ยตกแต่งใช้โทนสีดำนะครับ วัสดุให้ดีมากเลยนะเนี่ยเป็น soft touch หมดเลยแล้วก็เดิน stitching เดินได้ อันนี้ด้ายแท้นะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติก ดูดีเนาะแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ให้นะครับออปชั่นเหนือก็คือนี่ Panoramic Glass Roof อันนี้มาจากโรงงานเลยนะหล่อๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบออกแนวซันรูฟอยากได้ความหล่อหรูหราหน่อยแล้วก็เนี่ยถ้าอยู่ในที่มืดอย่างเงี้ยเปิดก็ช่วยรับแสงได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ค่าตัวของมันเนี่ยน่าใช้มากเมื่อเทียบกับ Fortuner เพราะว่าถ้าเป็น Fortuner ปี ยี่สิบ แบบเนี้ยค่าตัวเนี่ยต้องมีประมาณล้าน up นะครับ พอเป็น Ford Everest ราคามันไม่ถึง เก้าแสนเนาะมันก็ดูจับต้องได้ง่ายขึ้น และคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลขไมล์โคตรน้อย หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง เจ้าของบอกเลยว่าตอนจะขายเนี่ยเขารักรถคันนี้นะ เขาบอกเลยว่าเขาอยากเก็บไว้ แต่ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ก็ถือว่าใครได้คันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ เพราะเจ้าของเขารักเลยทีเดียว และใครจะซื้อรถมือสองนะครับและกังวลว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับ ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรามีการรับประกันให้ หากพบภายหลังว่ารถคันนี้ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อ หรือว่ากรอไมล์เนี่ยเรายินดีซื้อคืนจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเนี่ยเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะ ใครสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้